กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนาการพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายอยู่บ้านนาการคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายกลับมาแล้วพี่น้อง บ่าวต่ายไปใส่ป้ายรถพี่น้อง แล้วกะนำข่าวดีมาบอกแม่น้องอาเนย เป็นข่าวดีหยังกะมาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย ผลงานก็คือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เทพื้นเทหยัง นี่ก็เป็นทางด้านในพี่น้องเอ้ย ด้านใน อันนี้เป็นด้านในของห้อง แต่ว่าเฮาสิเอาในห้องนี่สูงกว่าหน่อยนึงพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้พี่น้องเอ้ย สูงกว่าหน่อยนึง นี่ อันนี้คือบานประตูพี่น้องเอ้ย บานประตูเพิ่นเตรียมเมี้ยนพี่น้อง ก็ถือว่าจบไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย งานนี่ ยังเหลือแต่ของแม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย ของแม่น้องอาเนยก็แล้วไปหลายขั้นตอนเติบแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทีมงานช่างเฮาก็จะ เพิ่นอยากเมือเบิ่งไฮ่เบิ่งนากับปานนั้นพี่น้องเอ้ย สิพากันเมือ เพิ่นว่า ผลงานก็ได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกัน <coughs> นี่พี่น้อง เทคานแล้วก็พ่อน้องอาเนยเพิ่นก็เอาดินเอาหยังเข้าไปถมเมี้ยนพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็คือว่าก่อขึ้นมาส่ำนั้น แล้วก็เอาผ้าปิดฐานเมี้ยน ปิดกองพี่น้องเอ้ย แล้วก็ก่อต่อขึ้นมาถือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หวานใจเฮาก็มากวดงานนำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
มื้อเช้านี่คือว่าเฮาเมือก่อน เพราะว่าเฮาก็อากาศมันหนาวเนาะ เฮาก็บ่อยากปลุกบ่อยากหยังเพิ่น บ่อยากรบกวนเพิ่น เฮาก็เลยแชทบอกเพิ่นทางเมสเซนเจอร์ แล้วเฮาก็ได้กลับเมือพี่น้องเอ้ย
เพราะมันอากาศหนาวเด้ <coughs>
เพราะว่าเฮาก็ฟ้าวไปฟ้าวมาพี่น้องเอ้ย ตะกี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าทีมงานเฮาสิเมือนำหลัง แล้วก็เฮาเมือแล้วก็เฮ็ดธุระเสร็จแล้วเฮาก็กลับมาพี่น้องเอ้ย
คิดว่าบ่าวต่ายฮู้ก็ได้ว่าเมือธุระแล้วก็จั่งมาเอาพ่อน้องเดือนนี่
บ่
ที่เราเว้ากันไว้แล้วเนาะ
แม่น เฮาก็มีแต่ว่าวันเกิดเฮาสิเมือทำบุญเฮาว่า แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮอดดอกพี่น้องเอ้ย วันที่ 27 พู้นแหละ ขอแนวเฮาเมือก็เมือธุระ แบบฟ้าวเมือฟ้าวมานะพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยว่าเมือแต่เช้าเลยพี่ มื้อเช้านี่ก็เฮาตื่นมาก็บ่เช้าปานใดดอกพี่น้องเอ้ย 6 โมงครึ่งก็ถือว่าบ่เช้าเนาะ ถือว่าสวยเติบ จั่งใดน้องนัดว่า โห สวยบ่สวยก็นั่งอยู่ส่ำนี้แหละ เพิ่นว่า <laughs> สวยบ่สวยก็ส่ำนั่งอยู่นี่แล้ว
พ่อน้องเดือนหลับสบายเลย
พักเที่ยงพี่น้องเอ้ย ผลงานเฮาก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็มีแต่ใส่ไม้คอสอง แล้วก็ใส่โครงหลังคาเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดเฮือนไฟให้นี่ก็บ่แม่นว่าเพิ่นเฮ็ดฟรีเด้
อ แม่น แม่น้องอาเนยเพิ่นก็มีน้ำใจคือกันพี่น้องเอ้ย มีน้ำใจให้
น้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กันหั้นแหล้ว
แม่น แม่น
โอ้ ทางลุ่มนี่คือแบบ คือว่างๆอยู่
ไม่ใช่
โอ้ เพิ่นเจาะอันนี้ไว้ให้ซื่อๆ
โอ้ จ่งป่องเลย จ่งป่องบ่อนท่อแป๊บนี่ ตัวนี้ จ่งป่องบ่อนท่อแป๊บพี่น้องเอ้ย เฮาจ่งไว้มื้อก่อนหั่นแหละพี่น้อง ว่าท่อมันต้องซี้ขึ้นไปหั่นพี่น้อง ซี้ขึ้นไปหั่น
ป้า พ่ออาเนยบัดมาแต่ไสบาดนี้ เออ เพิ่นนอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นนอนพักผ่อนตอนเที่ยงๆ อาเนยกินน้ำแข็งระวังเจ็บคอเด้อเจ้าเด้อ มาสบายดีป้าลุงงามๆ มาแม่
สบายดีป้าลุงไหม
ไปบ่ ไปเล่นนำอ้ายเต้บ่ ไปเล่นนำอ้ายเต้บ่ นั่งงามๆ นั่งงามๆ โอ้ย
สบายดีป้าลุงด้วย
เอ้ย อยากกินส้มมะม่วงได้ลอยเบิดแล้วลอย ลอยกินน่ะเบิดแล้ว แจ่วน่ะ โอ้ แก้มบุ๋มคือบ่เมือนำแม่เจ้าแก้มบุ๋มนี่
กินมะข้าวโพดก็ขี้
แข้วนางบ่ดี แข้วนางบ่ดี เบ้าแข้วนางอันออกเบิด ยังเหลือจักเล่มแข้วเจ้าน่ะ สาวแข้วเหี้ยน โอ้ กิกกี้ก็บ่ได้เมือ แม่จะเมือกับพ่อจะบ่ สุเพิ่นบ่เมือ ของสุเพิ่นมื้ออื่นมื้อฮือก็เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย นางสิเข้าโรงฮ่ำโรงเรียน ก็เลยบ่ได้เมือ มื้อนี้วันหยังเกาะ วันเสาร์ วันศุกร์บ่ เออ มื้อนี้วันศุกร์เนาะ อีกมื้ออื่นกับมื้อฮือ โอ้ พอดีอยู่เป็นหมู่อาเนยเลย มะม่วงก็ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยกินสมอยู่คู่มือคู่มือ แต่ใบมันอยากดำๆพี่น้องแบบว่ายางม่วงอะไรยางใบมันเองอะไรพี่น้องเอ้ย
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย
อากาศก็ยังลมหนาวคือเก่า
บัดนี้ก็ เฮาก็สิเข้าเรื่องเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่า
เอาไว้นี่ลูก
มีแม่ใจดีทางประเทศเยอรมันพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่น
ลงมาเก็บเอาพี่
ฝากเงินมาให้ซื้อบานประตูให้แม่น้องอาเนยพี่น้อง แล้วก็ซื้อนมให้น้องอาเนยพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่นมนะ
นี่นมเพิ่น นี่
อืม
น้องอันเนย
ที่ว่าเฮาไปธุระก็คือธุระนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ไปใส่ทะเบียนรถเลยพี่น้อง
อื
เปิดโซ่ลูก
ม
หันหน้าขอบคุณป้าทำไม
จำนวนเงินอยู่ 4,000 บาทพี่น้องเอ้ย
คุณป้าหลายจ้ะ
เพิ่นฝากมาให้แม่น้องอาเนยซื้อบานประตูพี่น้อง
ไปซื้อนมให้น้องเนย
อืมซื้อบานประตู
โดย
บานประตูนี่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 พี่น้อง เออ
แล้วก็
ก็ยังบ่ได้บาน
ซื้อนมให้น้องอาเนยอีก500 บาทพี่น้องเอ้ย
อืม
รวมกันกับพอดีเป็น 4,500 บาทพี่น้อง
โอ
เฮาก็สิได้ม้อบให้แม่น้องอาเนยเลยพี่น้องกับพ่อน้องอาเนยพี่น้อง
แม่นมอบให้แม่น้องอเนยเลย
อันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่ใจดีทางเยอรมันเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี
แล้วน้องลงนะ
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้เงิน ร้อยล้านพันล้านเด้อขอให้แม่ มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อมันๆเฮงๆเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อแม่เด้อสาธุ
แม่น้องอันเนยก็ขออวยพรให้แม่ป้าเด้อให้ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ แต่ว่าน้องอันเนยสำนึกนี่แม่น้องอันเนยก็ดีใจที่ไปซื้อบานประตูมาใส่แม่ป้าเอ้ย ขอขอบคุณขอบคุณให้ร่ำรวยเด้อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ น้องอันเนยก็อวยพรบ่อยากเป็นบ่ได้แม่ป้าเอ้ยก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะดีมีแรงสาธ
พอนุ้องเนยขออวยพรให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเนาะ ให้เพิ่นร่ำรวยให้มาเท่านี้ก็ได้ร้อยเท่าพันเท่าเนาะพี่น้องเนาะ
อืมสบายดี
ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
สาธุ
สาธุ พอน้องเนยเว้า
พอน้องอเนยดีใจจนยิ้มบ่ฮุบเลยพี่น้องเอ้ย
ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยยิ้มตลอด
นมน้องอาเนยก็เฮาซื้อมา
<laughs> เพิ่นดีใจจนยิ้มบ่ฮุบเลย อ่ะมื้อวานนี่นี่เนาะหรือว่ามื้อนี้บ่
ซื้อมาเมื่อวานนี่
เออเมื่อวานนี้อันนี้นะแม่น
แม่นแหละ
ปลานมกามีพี่น้องเอ้ย
พอดีแก๊สหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
จะได้ก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่เมตตาแม่น้องอเนยซื้อบานประตูให้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแข็งแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ขอให้เป็นเศรษฐีพันล้านซื้อหวยก็ขอให้ถือโคกโตตรงๆไปเลยเด้
รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
อ ให้ได้ใบเงินแสนของงวดเด้อ ให้ได้ หวยถือหวยหลายๆหั่นแหละให้ได้เงินหลาย
ได้ร้อยเท่าพันเท่า
ๆแม่นดีใจบ่
ดีใจหลาย
พอน้องอันนี้ดีใจยิ้มบ่ฮุบเลยพี่น้องเอ้ยเอ้ยเธอ
ถ้าพี่น้องอันนี้ไปเบิ่งกับผู้อะไรยังบ่ข้ามอะไร
แม่น แต่ว่าโอ้ยมือใหม่ก่อนก็ได้ เพิ่นดีใจจะสิว่าสิไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอากาศก็หนาวๆดูพี่น้องลมบ่ เออพูน อากาศก็หนาวๆสิไปมื้อนี้เลยว่าซั่นโอ้ยมือใหม่ก็ได้ไปเลือกเอาแบบคักๆเลย ยังจักบ้านก็ยังบ่พอนะ ยังอยู่
หน้าต่างหาสี่บาน
ประตานน่ะสี่
บานใหญ่สอง
สี่บานนะดาว
สี่กีบ
สี่กีบ
เออ
สี่กีบ
และประตูใหญ่น่ะสอง
ตัวใหญ่สองกีบ
อันนี้ก็ซองข้างในก็ซองบ่ เออเออ โอ้โอ้
ตัวใหญ่
สี่กีบ
ทางนี้ตัวหนึงทางออกแต่กับทางนั้นตัวหนึง
เป็นหกป่อง
แม่นคันพ่อก็เอาแบบห้องน้ำมันยังไปเลยเนาะ
น้อยสี่
พ่อไปซื้อห้องน้ำไปพ่อประตูห้องน้ำ
<laughs> แม่น ไปซื้อห้องน้
คันละหา
ไปซื้อห้องน้ำเก่าเขาเจ้า
เพิ่นคือกันแหละพี่น้องเอ้ยสิได้มาใส่ซอยกัน
แม่นเออสร้างเพิ่นสิเมื่อจักมื้อก็เพิ่นบ่ได้บอกเลยมาเช้านี่
เฮาก็ยังบ่ได้เจอกับเพิ่นพี่น้อง
เออ แต่ก็สร้างดอกแล้วแต่เพิ่นเนาะเพิ่นมามื้อใดก็คือมื้อนั้นแล้ว เพิ่นก็เมื่อธุระปาปังเพิ่นเอาน้ำเข้านา เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ แม่นทางนั้นก็อยากได้ทางนี้ก็อยากได้คือเพิ่นว่าแหละทางนี้ก็อยากซอย เพิ่นก็ธุระของเพิ่น
อย่าให้ลูก
คันว่าเพิ่นซื้อมาแล้วละหาเฮาก็สิมาเข้าซอยเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย เครื่องไม้เครื่องมือเฮาก็สิ มาแต่พุ่น
ซื้อมากก็ให้มาตายมาใส่พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ตายก็สิเมื่อรอสร้างมาเพิ่นบ่หรือแนวใด
ฮะ เอาเฮาเมื่อแล้วเฮาก็มา
เรามาพร้อมสร้าง
ว่าแล้วก็เบิ่ง
แล้วหาก็มาก่อนก็มีพี่น้องเอ้ย
อ่า
ยังบอกบ่ถึงพี่น้อง
เพิ่น ของเพิ่นก็ยังเครื่องหน้า
ใจสั่งมาปานใดก็มาปานนั้นเลย
เรายังบ่ได้
อันนี้ก็แล้วแต่สร้างแล้วแต่ความสะดวกสบายเนาะเฮาก็บ่ได้คุ้มบ่ได้ว่าหยังแต่เฮา แบบว่าสร้างเพิ่นเมื่อกระทันหันเด้เฮาก็อยากฮู้ซื่อๆว่าเมื่อหึงปานใดมาหึงปานใด แม่นแต่ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ ก็ระดับทิศปลายพุ่นแหละเพิ่นเมื่อแต่เก่าก็ได้ประมาณพุ่นแหละแม่น เอาเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่เนาะที่คอยเข้ามาให้กำลังใจช่องบ่าวต่ายเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ
สบายดีปะลุง
สบายดี
ตายจะได้กล่าวความว่าสบายดีพี่น้อง พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
อืม